ดูเขียนไว้
อ่ะดูขอดูตัวเลขหน่อยพี่ทัด
อันนี้งวดก่อนไม่เข้าเด้อ เอฟ ซี อย่า
อ่ะงวดก่อนไม่
ว่าอย่าด่าผม
งวดก่อนไม่ต้องไปดูแล้วอ่ะ
ครับ
เอาดูใหม่นะอ่าเนี่ย
อ่านี่ นี่ครับ
อืม
หลวงปู่ให้เงินห้าร้อยคือตัวนี้หนึ่งใบ
ครับหนึ่งใบ
ผมก็จับมาสี่ห้าหนึ่ง สี่ห้าหนึ่งจับเลขสี่ได้ก็คือ เลขสี่ที่หลวงปู่บอกว่าออกสตางค์ปรำรวยตัวติงซี่
อืม
ตัวติงซี่ก็คือสี่หลวงปู่บอกสี่ตัวหนึ่งเลย สี่แล้วก็ห้าร้อยก็คือตัวนี้เลขห้าหนึ่งใบก็คือผมจับมาแบบนี้
อืม
สี่ห้าหนึ่ง สี่ห้าหนึ่ง อ่าเลยก็ดูแบงค์จริงๆด้วยที่
ครับ
ที่เอาเงินมาให้วันนั้นฝันจริงๆครับ
อืม แบ่งก็แบ่งห้าร้อย
แบงค์ห้าร้อยจริงๆตัวนี้ครับผมไม่ใช้เพราะตัวเลขเหมือนกัน
โอ้โห นี่คือจะไม่ใช้เลยใช่ไหม
ครับอันนี้ตัวท้ายหนึ่งสี่เก้า
หนึ่งสี่เก้าเลขท้ายหนึ่งสี่เก้า
แต่แต่ตัวนี้
เป็นผู้หญิงผู้ชายจะเอาให้เนี่ย
ผู้หญิงตัวนี้ถ้าเราบวกก็คือ
ผู้หญิงอ๋อ
สี่กับห้าก็เก้าเหมือนกันก็หนึ่งสี่เก้าเหมือนกันแต่ถ้าเราเอา อันนี้หนึ่งอันนี้สี่ห้าหนึ่งอันนี้หนึ่งสี่เก้าก็คือหนึ่งสี่เหมือนกัน
อืม หนึ่งสี่เก้าหนึ่งสี่
หนึ่งสี่เหมือนกันครับ
อืม
ก็เลยเป็นตัวนี้อันนี้มองเห็นไหมตัวเลขเล็กๆ
เห็นตัวเล็กเล็กๆนะ ครับเล็กมากเลย
ได้ยินไหมเนาะเสียงผมสุดๆแล้วนี่พูดดังสุดๆแล้ว
อ๋ออ่ะ
เห็นไหม
ก็เห็นอยู่อ่าแคปหน้าจอลางๆก็ลางๆนิดนึงอ่ะ
ครับอันนี้เงินก็เอามาให้จริงๆนี่ ไม่ได้ฝันอันนี้ตัวจริง แต่อันนี้ฝัน ฝันว่าหลวงปู่ให้เงินห้าร้อย
ครับอ่ะ
แล้วก็ได้จริงๆ ถ้าฝันได้รางวัลที่หนึ่ง
ครับก็ ฝันเมื่อคืนวันพระบอกพี่ทัน
ครับคืนวันพระ
อ๋อ
วันวันที่เท่าไหร่สิบเจ็ดหรือเปล่าวันนั้นคืนวันที่สิบเจ็ดน่าจะคืนวันที่สิบเจ็ด
ครับ ครับ
คืนวันที่สิบเจ็ดกลางวันก็ ตู้หาย กลางคืนหลวงปู่ให้เงิน
อืม ห้าร้อย
ห้าร้อยหนึ่งใบ
ปกปกติเงินในตู้น่าจะห้าร้อยนะปลูกอะไรเกิน
โอ้ไม่อยู่ครับ
ไม่อยู่บอก
ตู้ตู้นี้ที่ผมเก็บไว้ไม่เปิดคือประมาณ สักสามเดือนผมว่าจะเอาเปิดตู้นี้ไปซื้อฟืนก่อไฟ
อืม
ก็ไม่มีฟืนก่อไฟผมก็ตั้งใจจะเอาตู้นี้แหละบอกผู้ช่วยผู้ช่วยว่าเออเอา ซื้อฟืนก็ได้
อืม
ก็เลยซื้อ ก็เลยตู้นั้นก็จะเปิดอยู่ให้ผู้ช่วยเอาไปซื้อนู่นซื้อนี่ข้าวฟงข้าวไฟค่าน้ำ ทุกอย่างนั่นแหละ แล้วก็พอคืนนั้นนี่แหละหลวงปู่บอกว่าเงินไม่มีก็เลยให้ห้าร้อยมาแล้วมีพี่ผู้หญิงมาจากจังหวัดอะไรผมไม่ได้ถาม ให้ห้าร้อยจริงๆ
อื
ก็ตัวเลขก็ใกล้กันเลขท้ายก็คือ
ม
หนึ่งสี่เก้าแต่ที่ความฝันก็คือ ห้าสี่หนึ่ง
ครับอ่ะตัวตัวเลขมานี่อ่ะ
ครับก็แค่นี้เลยโชว์แค่นี้ไม่ต้องโชว์เยอะเดี๋ยวเขาดูคลิปไม่จบ
หลายรอบแล้ว
อืมถ้าโชว์เลขปุ๊บเขาจะดูเลขปั๊บเขาจะปิดเขาดูไม่จบ
อืมเขาไล่เลขแล้วก็ไปเลย
เขาเขาไปเลย
อ่าก็รีบไป
รีบไป
<laughs> ได้เลขแล้วรีบไปแล้วรีบไปรีบไปซื้อรีบ
รีบไปซื้อ
รีบไปจดไว้แล้วก็ลืม นะ นะก็เป็นแนวทางเนาะพี่ทัศน์เนาะ
ครับก็เป็นแนวทางถ้าผิดถูกก็เราก็แก้ตัวใหม่เนาะมันมีผิดมีถูก มีผิดบ้างถูกบ้างเดี๋ยวผมก็ งวดผ่านมาก็ไม่เข้างวดก่อนก็เฉียดเม็ดเดียว
อืม
งวดนี้ปังๆแน่นอน ครับ
ปังปังแน่นอน
ครับแล้วก็อีกชุดหนึ่งอันนี้ผมจะบอกไปกลัวเลขมันเยอะ มันจะมีเด็กน้อยคืนที่สองมันจะมีเด็กน้อยมาบอกอีกทีหนึ่ง
อืม อืม
อันนี้บอกได้เนาะ
ได้ความฝันนะ
คงคงคงไม่เยอะหรอก
ครับอ่ะคุยกันก่อนก็ได้ค่อยดูเลขนะ
ครับ เดี๋ยวผม จับประกาศคน
อืม อ๋อยังไม่เขียน
เขาบอกว่า เด็กน้อยคนนี้จะเป็นเด็กเล็กๆแต่ผมไปถามไปถามเมื่อเช้าว่าเด็กกำลังได้สองสองขวบ
อืม
ครับสองขวบก็ประมาณ
อืมครับ
หกร้อยกว่าวันเนาะ หกร้อยกว่าวันนั่นแหละหกหกหก เขาบอกว่าสามแปดเก้าหนึ่ง
ทำไมเอาสามแปดเก้าหนึ่ง
เด็กน้อยเขาพูดมาสามแปดเก้าหนึ่ง
สามแปดเก้าหนึ่ง
ครับ เดี๋ยวผมไม่ได้เขียนตรงนี้
อ๋อสามแปดเก้าหนึ่ง
ครับแต่เด็กน้อยจริงๆเขาพูดไม่ถนัดหรอกแต่ในความฝันเขาบอกว่าสามแปดเก้าหนึ่ง
อ๋อฝันไปเห็นเด็กน้อยแล้ว
ครับ
เด็กน้อยบอกเลข
บอกเลยสามแปดเก้าหนึ่ง
อืม
ก็ไอ้เลนยายันนั่นแหละเลนแม่เย็นแหละ
อืม โอ้เรียนไม่เย็นอ๋อ
เออแต่แต่เขาได้ประมาณสองขวบ ลูกของคือหลานอะไรลูกของแก
อ๋อหลานของ
หลานหลานของแก
ลูกของแม่เย็นแต่เป็นหลานแม่เย็น
หลานแม่เย็น
อ๋อ
ลูกของลูกนะลูก
ลูกของลูกอ๋อ
ลูกของแม่เย็นคือลูกของลูกนะนะ
อืม ก็คุยว่า ฝันเห็น
ฝันเห็นคือ คือถ้าพูดตามตามบ้านบ้านก็คือถามนั่นแหละ เลขออกอะไรคือตามตามแบบความจริงเนาะไม่ได้ฝันแต่ในฝันก็บอกว่าสามแปดเก้าหนึ่งครับ
อืม
เด็กน้อยเขาพูดเด็กเขาพูดไม่ถนัดหรอกมันจริงๆแต่ในความฝันมันถนัดสามแปดเก้า
อืมสามแปดเก้าหนึ่ง
แต่นี่ก็ไม่รู้ว่าเข้าหรือไม่เข้าเนาะ
สามแปดเก้าหนึ่ง
ครับสามแปดเก้าหนึ่ง
สามแปดกับเก้าหนึ่ง
แต่แต่ตัวที่ผมฝันก็คือหลวงปู่ให้เงินห้าร้อยก็สี่ห้าหนึ่ง
สี่ห้าหนึ่ง
สี่ห้าหนึ่งถ้าเราบวกไปก็คือเก้าหนึ่งเหมือนกันสี่บวกห้าเท่ากับเก้าเก้าหนึ่งเหมือนกัน
เก้าหนึ่งเหมือนกันอ๋อใช่
ใช่ไหม ครับเก้าหนึ่งเหมือนกันก็ดู
อ่า
แล้วเลขแบงก์ก็หนึ่งสี่เก้า
หนึ่งสี่เก้า
เข้ากันหมด เหมือนกันหมด สามสามอย่างนี้ อันนี้เขียนเลยได้เนาะ
ได้ได้เขียนเลยก็ได้
เดี๋ยว เอฟ ซี ไม่เข้าใจ
อืมนะครับเขียนไว้เลยก็ได้เผื่อ เป็นแนวทางเนาะครับ เอฟ ซี เนาะ ฝันก็คือฝันนั่นแหละเนาะฝันยังไงก็คุยอย่างนั้นแหละ
ฝันก็ฝันนั่นแหละ
นะอันนี้เด็กน้อยร้านแม่เย็น อืมแม่เย็น
เด็ก ชัดไม่นอน เลขทำไม หมึกไม่ติดเลย เอาอีกทีหนึ่ง
นะครับอ่ะเรานี่เนอะ
อันนี้ฝันว่าหลวงปู่ให้เงินห้าร้อยอันนี้ข้างบนไม่ต้องเอาก็ได้
อืม
เพราะมันเคยออกแล้วศูนย์ศูนย์
อืมศูนย์ศูนย์อ่ะ
เอาเฉพาะตัวนี้คือหลวงปู่บอกว่าให้เงินห้าร้อยไปซื้อของกิน
อืม
คือพูดตามภาษาหลวงปู่ตัวติ้งไอซี่
ครับ อืม
อ่อยสตางค์ปรำรัวฮะเกิดอ่อยตามปรำรัวตัวติ้งไอซี่ คือฮะเอาหลวงปู่ให้เงินห้าร้อยไปซื้อของกิน บอกกลางวัน ตู้หายกลางคืนหลวงปู่ให้เงิน แล้วก็คืนที่สอง เด็กน้อยเขาบอกสามแปดเก้าหนึ่ง
อืมฝันเด็กน้อยบอกสามแปดเก้าหนึ่ง
ครับ แล้วก็ กลางวันก็มีพี่เอาเงินห้าร้อยมาให้จริงๆ
อืม
ครับ คือตัวนี้ เลขท้ายหนึ่งสี่เก้า
หนึ่งสี่เก้าเลขท้ายหนึ่ง
ตัวเดียวกัน
หนึ่งสี่เก้าตัวเดียวกันเนาะ
ครับ ครับตัวเดียวเดียวตัวเดียวตัวเดียวกันโอ้กระดัดแล้ว
อ๋อ ครับอ่ะ
เสียงดังไหมเนาะ เอฟ ซี ผมพูดสุดๆแล้วเนี่ย
ไม่แน่ใจว่าจะดังหรือเปล่าเนาะนี่
ทำไม่ดังเดี๋ยวทำใหม่อีก
อ่ะตัวนี้ประมาณนี้ไอโชว์เยอะอ่ะ
พอแล้วเนาะอย่าโชว์เยอะ โชว์แบงค์
ก็โชว์แบงค์อ่ะ
ตัวเลขแบงค์
แบงค์นี้โชว์เสร็จให้ผมเฮ้ย ไปไปซื้อเลขอันนี้พี่คือ
อัน
คือจะเก็บไว้
อันนี้ ตัวเลขนี้เอ้ยแบงค์นี้คือพี่ให้ให้ผมไปซื้อธูปซื้อเทียนซื้ออะไรก็ได้แต่บอกว่าซื้อของกินก็ได้แล้วแต่แล้วผมบอกว่า
อืม
เลขมันเข้ากันพี่เดี๋ยวผมเก็บไว้ก่อนถ้าเลขถูกผมไม่ใช้
แต่ถ้าเลขผิดผมรีบใช้เลย
ถ้าเลขผิดผมเอาไปซื้อธูป
อืม
ครับ
ถ้าเลขถูกเอาไปซื้อมาม่าเลย
มามาเหมือนเดิม
อ่ะก็ไม่เป็นไรนะครับ
ครับ
เซลกันเล่นนะ เอฟ ซี เนาะก็
ครับ
ขอบคุณ เอฟ ซี ด้วยนะครับ
อันนี้ถ่ายไกลๆเด้อเสียงผมตะคอกจน
อืม
น้ำลายจะกระเด็นหมดแล้ว
ครับแล้วก็เป็นตัวเลขที่ค่อนข้างที่จะ ประมาณนี้ไม่เยอะเนาะประมาณนี้ไม่เยอะนะครับก็ขอบ
อันนี้คือผมไม่ให้มองข้างบนหรอก
อืม
ห้าศูนย์ศูนย์ไม่ต้องมองมองเฉพาะข้างล่างพอ
ครับ ครับก็เห็นเลขหลายครั้งแล้วนะครับก็จะพอแล้วตัวเลขนะครับ
ก็ประมาณนี้
อ่ะก็ขอบคุณพี่ทัดอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับความฝันฝันเห็นหลวงปู่แล้วก็ฝันเห็นเด็กบอกเลขแล้วก็มีคนเอาเงินมาให้ห้าร้อย
ให้จริงๆอันนี้ความฝันเป็นจริงครับเป็นจริง
อืม นะครับเอามี
ครับอันนี้ก็ขอขอบคุณพี่ที่เอาปัจจุปัจจัยมาให้แล้วก็มันเป็นมันเป็นจริงที่สุดที่ผมฝันฝันว่าหลวงปู่ให้เงินแล้วก็มี ลูกศิษย์ลูกหาที่มากราบไหว้หลวงปู่ก็เอาเงินมาให้ผมจริงๆห้าร้อย
ครับ
แล้วตัวเลขนั้นก็คล้ายกัน พอเลขผม